ดิ
ฮะ
ไปเคลียร์
เสียงขนาดนี้ยังไม่ได้อีกเหรอ
เออ
7 วันแล้ว7 วันแล้วยังไม่ได้สักคนเลย
มึงเก็บไว้ มึงเก็บไว้วันสุดท้ายทีเดียวเลยปีใหม่แล้วมึงก็รวบทีเดียวให้หมดเลย
โอ้ยจะปีใหม่แล้วพออยากมีผัว
เอ้ย มึงอยากมีผัวไหมมึงเห็นเต็นท์ข้างโรงลิเกไหม
ทำไม
มึงเข้าไปนอนเลยคืนนี้ลิเกเลิกปุ๊บมึงเข้าไปนอนเลย มึงเจอแน่
เจออะไร
รัตนารอมึงอยู่มึงเจอแน่
คนอื่นไม่ได้ยังไง
เหลือคนเดียวแล้วเอาไหมล่ะแม่ครู
ช่วย
สวัสดีครับแม่ครูทำไมวันนี้
สวัสดีจ้า
มาซ้อมดาบต้องพกนวมอะไรมาขนาดนั้น
อะไรวะ
ในโล่เบลเลอร์เลยแม่ครู
ไม่ใช่นวมนี่นมจ้ะ
อ๋อเหรอแม่ครูมาหาใคร
เอ้าก็มาหาราชันน่ะสิอยู่หรือเปล่า
อ๋ออยู่ตอนนี้เราฝึกดาบอยู่เลยเพิ่งนั่งพักกันแป๊บเนี้ย
อุ้ยกำลังตีดาบอยู่เหรอ
ใช่
เข้าไปได้ไหมอ่ะ
อย่าเพิ่งเข้าไปเลย
อ๋อขอบใจจ้ะ
จะ เราแม่ครูกำลังตีดาบเพลินแล้วมันไปตีหม้อแม่ครูเขา
จะคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย
แม่ครู
ราชัน ทำอะไรอยู่เหรอ
พอดีเพิ่งนั่งพักกันสักครู่นี้เองครับ
เพิ่งนั่งพักเอง
ใช่
ยังไม่หายเหนื่อยเลยเนาะ
แหมอยากเหนื่อยเพิ่มเติมไหมอ่ะ
เอ้า
ราชัน
ครับแม่ครูมาหาราชันกับเพื่อนๆเนี่ยมีอะไรหรือเปล่าครับ
แหมแม่ครูไม่อ้อมค้อมแล้วนะไหนๆเราก็โตกันขนาดนี้แล้วฉันรักเธอชอบเธออยากให้เธอมาเป็นผัวน่ะ
ว้าว
แม่ครูเอาแล้ว ไอ้สิ ไอ้ลูกศิษย์คิดเอาครู
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
ครูต่างหากแล้ว
ครูคิดเอาสิ
ราชัน
แม่ครูจะทำแบบนี้เลยมันไม่ดีหรอกครับ
ได้โปรดเถอะมาคุณครูสักทีเถอะนะ
ไม่ได้
เออ
30แล้วราชันเธอจะให้ใครสักคนหนึ่งเป็นผัวฉันฉันก็ไม่ว่านะขอร้อง
ใช่มันถึงพิธีแล้วปีหนึ่งเราต้องครอบครูแต่วันนี้มึงให้ครูเขาครอบก่อน
ไม่ได้
สมน้ำหน้าคุณเขาหน่อย
ก็เราทุกคนเนี่ยเป็นศิษย์ของแม่ครูแม่ครูจะมาคิดอย่างนี้กับลูกศิษย์ได้ยังไงครับ
แหม จะเป็นศิษย์เป็นครูมันก็ไม่เห็นแตกต่างเลยเราสองคนกันที่พวกเราคนเดียวกันนะราชัน
ไม่ได้หรอกครับไม่ได้
ทำไมสิ
จะเอา
แม่ครูครับ ถ้าเกิดมันไม่ชอบผมชอบกับผมไหมครับ
เฮ้ย
เพลงหอกผมเก่งมากเลยครับ
จริงเหรอ
โอ้โหแทงซ้ายแทงขวาตีลังกาแทงได้ครับ
ราชันงั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกันในเมื่อเธอไม่รับรักฉันง่ายๆงั้นวันนี้เรามาประชันฝีมือเพลงดาบกันนะ
เฮ้ย แล้วมีสิ่งใดเป็นเครื่องต่อรองครับแม่ครู
เครื่องต่อรองก็คือว่าถ้าเกิดว่าราชันแพ้ ราชันจะต้องเป็นผัวแม่ครูแต่ถ้าเกิดว่า แม่ครูเป็นคนแพ้แม่ครูจะยอมเป็นเมียราชันดีไหมจ๊ะ
ก็ เฮ้ย
อะไร
เอาใหม่สิแม่ครูฟังไม่ค่อยถนัดเลย
ฟังดีๆตาตีแล้วยังหูตึงอีกเหรอ
อ่ะเอาใหม่อีกรอบนึง
เธอฟังนะ
อ่ะฮะ
อ่ะถ้าเกิดว่าวันนี้เธอแพ้ ฉันจะยอมเป็นเมียเธอ
ได้
อ่ะแต่ถ้าวันนี้ฉันแพ้เธอต้องเป็นผัวฉัน
อ๋อ
อ๋อ
เฮ้ย เอาอีกสักครั้งหนึ่งครับ
อะไรเนี่ย
เอางี้แล้วกัน
เป็นถามซ้ำแซะจังเลยเนี่ยฮะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมพูดให้
มึงตั้งคน
เนี่ยสองคนสู้กัน
เออ
ถ้าเกิดมึงแพ้มึงไปเป็นผัวแม่ครูแต่ถ้าเกิดแม่ครูแพ้ แม่ครูมาลอกกับกู
แม่ครูมาเป็นเมียกู
ฮะ แม่ครูมาเป็นเมียกูตกลงตามนี้ไหม
ตกลง
เอาถ้าเกิดว่ามึงแพ้มึง
แพ้แล้วมา
เป็นผัวแม่ครูแต่ถ้าเกิดมึงแพ้มึงเจอกูแม่ครู
ได้
มึงวันนี้มึงชนะเลยนะ
เอาแล้วครับเดิมพันก็สูงครับวันนี้
เอาเว้ย เอาเว้ยวันนี้กูได้แม่ครูเป็นเมีย วันนี้มึงโชว์ฝีมือเต็มที่เลยนะมึงอย่าอ่อนนะมึงเอาเต็มที่เลย
เออ
มึงเจอกูแน่แม่ครูมึงเจอกูแน่ เต็มที่เพื่อนเต็มที่
ลุยลุยแม่ครูฟันดาบเป็นหรือเปล่าวะ
ฮะ
แม่ครูอะ
มึงลองนิ้วไว้แล้วกัน
คนสอนมึงจะไปฟันไม่เป็น
เออ
อะไรอ่ะ
มึงอย่าอ่อนดิมึงอย่าอ่อนแอ
กูไม่รู้ตัว
จริงๆจังๆดิ
อย่าทำแบบนี้
กูได้แม่ครูเป็นเมียเนี่ย
เฮ้ยแม่ครูเล่นทีเผลอว่ะ
เฮ้ย
อะไรอีกอะอะไรอีกอะ
มึงจริงๆจังๆดิจริงๆจังๆหน่อย
อะไรเขาเนี่ย
อย่าเล่นอีกอย่าเล่นอีกอย่าเล่นอีก
มึงจริงๆจังๆหน่อย
ช่วยด้วย
ออกหลวงชาติผู้เป็นพ่อรับบาดเจ็บมา มันใช่หน้าที่เหรอเนี่ย
ไป
โจ้นี่อะไรเล่นลิเกเป็นเปล่า
ยังไม่ถึงเวลา แม่แพ้อยู่แล้วนะ
อะไร
ให้เขาแพ้ไปก่อนที่หาย
โจ้เนี่ยอะไร
จะแพ้แล้ว
อะไรอะ
ออกหลวงชาติรับบาดเจ็บมา
ไอ้แล้วเติ้ลไอ้แล้ว
ไอ้สัตว์ยังไม่ถึงเวลาจะแพ้เขาจะแพ้อยู่แล้วเนี่ยไปอ่ะหายแล้วหมาเนี่ย
อ่อนจริง
ช่วยด้วย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นักเลงนี่
เฮ้ยใครวะเนี่ยใครเนี่ย
หน้าที่กูเนี่ย
น่าสนใจจะมาเตะยอดนะ
หน้าที่กูหน้าที่ใครอ่ะ
หน้าที่กู
ขอโทษจ้ะ
ใครเนี่ย
กูออกหลวงชาติ พ่อของราชันไง
ออกมาจากที่ไหนกันกูไม่รู้จักหรอกไอ้แหม
ไฟท่าแตกตายห่าไปแล้ว
แม่งจะปื้ออยู่แล้วมึงก็ไม่ด่ามันเอาซะสลบเลยเวร
แข่งซ้ำไปสักทีดีไหมเหรอ
หลวงหลวงตื่นตื่น
มึงตื่นขึ้นมาอีกรอบหนึ่งละได้
คือข้าพเจ้า
ทำไมฮะไม่มีใครรู้จักมาก่อนได้ไงฮะ
พวกมึงด่าคนหลับเลยนี่เก่งว่ะ เฮ้ย
เดี๋ยวถ้ากูฟ้องอีกทีนึงจะฟันให้หัวแตกเลย
แม่ครู แม่ครูฟังก่อนนะครับคนนี้ไม่ใช่ใคร
แล้วใครอ่ะ
เป็นพ่อของราชันเองครับ
โอ้โห ลูกพ่อเอาเฮ้อไอ้เหี้ยใครล่ะ
เหรอ
เป็นแม่ครูครับพ่อ
ป๊าป๊าสวัสดีค่ะ
ไม่รู้จะเจ็บที่แผลหรือที่เสียวที่ตรงนี้ดี
ป๊าป๊า
ว่าไงหนู
เมื่อกี้หนูด่าไปหนูไม่ถือนะคะ
ฉันไม่ต้องถือ ไม่ใช่เรื่องของแม่ครูแม่ครูอยู่เฉยๆก่อนได้ไหมจ๊ะ
แล้วสรุปแล้วเมื่อกี้ใครแพ้ใครชนะวะ
ยังไม่แพ้ยังไม่ชนะ
ราชัน
ครับพ่อ
ที่พ่อมาหาเจ้าถึงสำนักดาบ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ยพ่อใครทำอะไรพ่อมา
บาดแผลตรงนี้นะมันเรื่องเล็กน้อย แต่ที่วังหลวงนั้นเกิดเรื่องสำคัญ บัดนี้พ่อถูกตราหน้า ว่าเป็นคนฆ่าองค์สมเด็จมหาราชา แต่แท้ที่จริงแล้ว องค์ราชบุตรพิชิตต่างหากที่เป็นผู้กบฏต่อแผ่นดิน ลูกพ่อ พ่อต้องหนีโซซัด เอาชีวิตรอดจนมาหาลูกหวังเพียงแต่ลูกเท่านั้นที่จะเป็นความหวังของพ่อ ราชันฟังให้ดีนะ ย้อนรอยถอยหลังเข้าสู่วังหลวง ไปอารักขาองค์ราชบุตรอัญเชิญ เจ้าต้องทำอย่างสุดชีวิตไม่ว่าพระองค์ต้องการสิ่งใดเจ้าต้องหาให้พระองค์ต้องช่วยเหลือพระองค์รู้ไหม
ทำไมราชันต้องทำขนาดนั้นครับพ่อ
ก็เพราะว่า องค์ราชบุตรอัญเชิญ นั่นคือเหนือชีวิตไงลูก
ครับพ่อ
ไม่น่าออกมาเลย
แม่ครูเดี๋ยวผมต้องเข้าเมืองหลวงแล้วฝากแม่ครูเนี่ยดูแลพ่อผมก่อนนะ เอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะกลับมา
ไม่รู้แหละกลับมาเมื่อไหร่ฉันจับเธอแต่งงานเป็นผัวทันทีเลยนะ
ฝากดูพ่อผมด้วยนะครับ
ได้จ้ะ
แต่ถ้าเกิดว่ามันยังไม่กลับมาก็จับพ่อมันทั้งหัวได้เลย
ใช้ได้พ่อแก่แล้ว คุณเจมส์ชุน ฟังให้ดีนะด้วยคำสั่งของพ่อของกูบอกให้อารักขาองค์ราชบุตรอัญเชิญองค์ราชบุตรอัญเชิญคือใครไม่รู้แต่ที่กูรู้ราชบุตรอัญเชิญคือเหนือชีวิต
ราชันได้รับภารกิจสำคัญจาก